ความสปกปรกเท่านั้นนั่นก็เสียตัวของมันเองเราดีอยู่เสมอเวลาไม่ดีใครจะชมเชยขนาดไหนก็เธอมันก็เท่าเดิมเหมมีที่ตรงนี้เรื่องศาสนาเรื่องความจริงเป็น้ํำขันไหนที่มันถึงไม่ได้เรื่องทำปฏิบัติตลอดแหละหาความจริงจังไม่ได้ถจะมาพูดในะ้ฟังเรื่องหลักการภาวนาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนั่นในเรื่องอะไรเลยเป็นเพื่อน ของจริงมีอยู่ประจาแท้ๆในกายในจิตของตัวเองสอนก็สอนตรงที่นี่ที่ของจริงซึ่ึงควรจะพิจิริจาราค้นคว้าตามหลักความจริงให้เห็นขึ้นมารู้ขึ้นมาดังพระวธิจักและสาวกทั้งหลายท่านชมบำเพ็ญมาและบำเพ็ญมาใมนี้จากหลักปัจจธรรมความจริงอยู่ที่นี่บุดค้นตรงที่นี่มันไม่รู้ได้หลยอมันต้องรู้มนนี้เรื่องสมัยการสถานที่อันใดที่จะมาอีบความบังคับ ปฏิบัติทางเครื่องเงินงอันถูกต้องดีงามของผู้ปฏิบัติดีอยู่แล้วให้แค่ค่าจากผลที่จะผลได้รับมากน้อยตามกําลังของตนงับการปฏิบัติเป็นของสําคัญไปตื่นลงตื่นแล้งอยู่นี้ศาสนามันจะลงนะลงปากเลี้ยนแล้วจนปากจะฉีดแล้วได้ลงมันมาก็มาอวดน้ําลายกัน เหมือนสุนัขแล้วกัดกันเ่งน้ำลายพุงน่ะกัดกันเอาจาแต่ชื่อของกิเหล็ตัณหาอาสวะจําชื่อของอัดของธทมของมคผลยิพานได้แต่ชื่อเท่านั้นขวัดตัวรู้ตัวฉลาดยิเล็ตัวเดียวไม่หลุดลอยออกเลยหัวใจมันร้อนยิงง่งกว่าภูเขาไฟทั้งโลกไม่เห็นโทษของตัวเองบ้างเลยเรื่องอ๋อพทะเจ้า,าจไ,ไม่สอนหนังัานแริญาติปฏิบัติ ปฏิเวทนี่ทำสามเพราะประการนี้เกี่ยวเนื่องกันปริยัติโดาการศึกษาอย่างน้อยเบื้องต้นพระอุปชายะให้อวาทสั่งสอนแล้วนั่นคือปริยัติเอซ่าลูมานัาค่าดันตาตะโจตะโจดันตานาค่าลูมาเอซาผมผลภัณหน,นังเป็นต้นแล้วก็ย้อนกลับมาให้พิจารณาอาการเหล่านี้ ถอยหน้าถอยหลังจนเป็นที่เข้าใจด้วยความ,มสติด้วยความจงใจทําอย่างจริงจังนี่แหละคือเปิดเปนเปิดมรรคผลนิพพานอยู่นี่แหละค,คือเครื่องปราบทิ่งยิ่งยมันชอบยึดชอบถือสิง่งแบบนี้นี่ก็ปไิ้ยากจากนั้นเรากลุกขโมลเราเส้นานาสนะสอนอยู่แล้ว นิซายาประประชาตัถทบโบยาวชีวังอุซาหโหกรรนอยู่เป็นต้นมันมาชาสม,มุนแล้วให้เธอท่นหลายไปเกี่ยวอยู่ตามข้อมูลลมไม้ชาติป่าเขาว่าไปเรื่อยตามทำเน,นื่อผ้าในป่าโลกคงภัยที่ไหนจะเป็นที่สะดวกกายสบายใจในการบำเพ็ญสมรธรรมให้อยู่ในสารี่นั้นและทำคำุตสาพยาพยามนี้ตลอดชีวิตนั่นนี่คือปริปร,ปร,ปรยิยับได้เรียนมาแล้วทุกคนจับวิถยแล้ว ทำไมไม่ทราบว่าปริยัติคืออะไรจากนั้นก็บพิิัติตามเปรียสาลงมานะคะาตัวท่านนั้นนันตาตะโจท่านพิจารณาอย่างไงเอาพิจารณาลงไปที่ผมมันเป็นยังไงความสกระปลรกโสมมมของมันใครทําไมถึงเทิดทูนมันนักหนาเชิดร่มเชยมันนักหนาจึงตกลงไปหาอาหาร ซึ่งเป็นที่รับทานเท่านั้นเส้นเดียวนั้นก็ขยับขยงกันมันเป็นยังไงมันต้เป็นอย่างนั้นถ้าเป็นของดีของสกปข,ของสะอาดทาไมึงต้องเป็นอย่างนะขยับขยงกันทาไมคืออะไรตหมดนั่นเป็นอะไรที่เกิดที่อยู่เป็นไงผมขนม,มันอยู่ในที่สกปรกเกิดจากที่สกปรกในร่างกายนี้เป็นบ่อยอย่งความสกปรกแกกองอย่างความสกปรกทั้งสิน้นปฏิปทูลโสโครั้งนั้น แล้วจิงนี้มันเกิดขึ้นมาจากสถานที่นั้นตัวมนเอ่ก็เป็นตัวปฏิกุลโสโครดอยู่แล้วพี่จะนางไปเห็นตามท้องี่เล็บคุดูเอาทันก็กระดูกล่ะตัวกสกปรกต้องล้างอยู่เรื่อยไม่งั้นเหม็นฟันหน,นังมันหุ้มกระดูกอยู่นี่เห็นพอดูกันหน้าเนื้อกะหลงกันด้วยหนังนี่เท่านั้นนะบางือ นะยโลกก็ะวัตา,าดรได้ยังไงเมื่อมาหลงแค่นีนะ้หนังที่ถือกเสแสดงตั้นยอว่าสดสวยงดงามว่าเป็นหญิงเป็นชายเป็นจัก์เป็นบุคคลถ้าหาความจริงอย่างนั้นไม่ได้มีแต่ความจริงในืบบคำว่าธาตุหรือคำว่าขันท่านนี่นนภาา้าปฏิบัติพิจารณาเห็นตามความจริงนี่พิจารณาไม่หยุดไม่ถอยทําไมก็ไม่รู้จตอยาต่อยมันไปที่อื่น เคยบ่อยมาพอแล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรบ้างเราควรจะนำมาบวกมาลบก,กันตั้งแต่วันเกิดมามันเคยคิดเคยกรุงเรื่องอะไรตั้งแต่จะไม่บวชปล่อยจิตปล่อยใจจะจนเสียเนื้อเสียตัวภัยมีมากมายเสียผู้เสียผลเพราะการปล่อยใจแตทีเวลานี้จะเราจะรักษาใจให้เป็นของมีคุณค่าอันใดที่ไม่ดีสําลอกปอ,อกออกจากใจใ,ใจรับความสงบตุองเย็นเด้วยการปฏิบัติ ต่ข้อ,อย่างยิ่งเราเป็นนักบวชอีู่แล้วนี่มีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติตามหน้าที่ของตนตามความมุ่งมั่นของตนที่คิดเอาไว้พิจารณาเห็นชัดเจนเลยอันไหนอาการใดที่เป็นที่เหมาะสมไม่ว่าจะเียงผมผนหรือฟันหนังนเนื้อเอ็นกระดูกและอื่นๆที่มีในร่างกายนี่เหมาะสมอาการใดกําหนดพิจารณาอาการนั้นเป็นอารมณ์ของใจได้ทั้งนั้นที่ท่านบอกไว้ จะจักปัญจกกรรมาฐานบอกกรรมาฐานมีหนังไปที่ห้าอยู่เป็นต้นหรือครอบไว้หมดเลยพอถึงหนังอยุดเ,เวลาไม่พอในการรวมสัมสอนกุอมุขขนาที่บวชเั็นึงสอนหนึ่งแค่นี้จากนั้นก็อธิบายต่อไปถึงเจ้อาการสามสสองมันเป็นอาการอาการอาการรวมเข้าก็เรียกว่าสัตว์วะบุคคลก็เรียกกันไปอย่างนั้นเนีะยมีความจริงที่ไหน เรามาถือมาจริงมาจังมาเป็นตัดเป็นบุคคลเป็นหญิงเป็นชายของของาสอของนามเราก็ปกขนาดไหนก็มาเสกสรรตั้นยอ่อเอาูนื์ความจริงมันมีถึงแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนนะสิ่แล้วความปูกความสบายความเบาอ,อกเบาใจมาจากที่ไหนเพราะฉะนั้นท่าน,นถึงไดเปิดเผยสิ่งนี้ด้วยถระจับบรรยากาศกรรมฐา,านพิจารณาแยกแยะดูให้ดีออกจากนั้นก็เข้าถึงเนื้อถึงเอ็นถึงกระดูก มาหมักหัวใจตับพังผืดใไตปอดเสยใหญ่ไตน้อยอาหารใหม่อาหารเก่าที่น้ำมันแหลกไปหมดเป็นไรทำมันหนีไปไหนจิตปล่อยไปไหนก็ปล่อยไปแล้วมันมีแต่ความมุ่หวิยวุ่นวายนำมาสู่ตัวเองเพราะการปล่อยใจีการรักษาใจจะมีความทุกข์ความลำบากขนาดไหนก็เป็นความทุกข์เพื่อจะถอดถอนยิ่ลเด็ดศาส่าซึ่งเป็นตัวฆ่าสิดทุกอันนี้ทุกมีคุณค่าไม่ทุกอย่างแบบลอยๆนํำไฟมาเผาเราอเฉ่เฉยเนืออความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการปล่อยใจนั้นผิดกันตรงไหน ทุกข์เพราะการรักษาใจทุกข์เพราะการต่อใจเป็นยังไงเทียบกันสิทุกข์เพราะการการต่อใจนี้เป็นเรื่องของที่เดตันหาสามถถูดลากไปปล่อยไปตามมันคล้อยไปตามมันแล้วผลทุกข์เข้ามาเผาลงหัวใจไม่มี้หยุดจอนมันมีอายาบทเดินเดินนั่งนอนมีแต่ฟืนแต่ไฟเป็นเป็นผลเกิดขึ้นจากการต่อใจอยู่กลางทุกข์ในการบังคับบัญชาจิตใจให้อยู่ในร่องรอยในกรอบแห่งธรรมเพื่อจะขอถอนที่เดือดซึ่งเป็นตัวข้าศึกสำคัญน,นี้จะทุกข์ขนาดไหน ทุกขนาดไหนสุกก็จะเกิดขึ้นขนาดนั้นนี่เป็นความทุกข์ที่มีคุณค่าเป็นความทุกข์ที่จะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นจนเป็นที่พอใจควรควรรับทุกอันนี้ควรสู้ไม่ควรถอยอเป็นลูกสิงศีลปาพุม่งต่อมาผลนิพพานนีอะไรที่ประเสริฐโลกในอันในสามโลกธาตุนี่ก็ฟั้งเรื่อ ยังทุกข์ังหน้าตาคราบไปหมดแล้วเราจะหวังเอาอะไรเป็นที่พึ่งมีแต่จิตดวงเดียวที่จะแก้ให้ออกเรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเราอยู่ตลอดเวลาเราต้องไม่ทางเหลือ,อกยกิเลสประเภทนั่นเข้ามาเหยียบย่ำกิเลสประเภทนี้เข้ามาเหยียบย่ำทําลายอยู่ไม่หยุดไม่ถอยทั้งวันทั้งคืนยืนเด,นดินนั่งนอนกิเลสาะจิตใจมีความทุกข์ความลําบากเพราะสิ่งเหล่านี้ยํำยีท้งยที เรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเราผู้เป็นเจ้าของคือสติปัญญาเป็นทั้คันมีความเปลี่ยนเป็นเครื่องหนุนที่จะช่วยเหลือจิตใจให้รับความสงบไม่ถูกสิ่งน,นี้ฉุดลกเหยียบย่ำทำลายเสียทั้งวันทั้งคืนยืนเดิน,เดนนั่ง,งนอนโดย่านเดียวยิตเมื่อได้รับการบังคับบรรัญชาการรักษาการบำร,รุงรอยู่เสมอตานมีวันหนึ่งก็ต้องอยงเข้าสู่ความสงบ มันหนีกำลังของมรรคไปไม่ได้มรรคคือสติเป็นสำคัญความเพียรหนุนอยู่ตลอดเวลาความอดความทนทุ่มลงไปเลยเราเอาความอดความทนไปทุ่มสักอย่างอื่นเราทุ่มมาพอแล้วเกิดประโยชน์อะไรเดี๋ยวนี้เราเวลานี้เราจะเอาความอดความทนความพยายามทุกสิ่งทุกอย่างในอธิบัติทั้งสี่คือฉันทาวิยะจิตตวิ 3, มังสามุ่งเข้ามาสู่จิตเดียวนี้เอาทุกข์ก็ทุกข์ตายก็ตายด้วย,ย,ย,ยความเพียรไม่เป็นไรอ่ เราสสพกุศลาให้เราอยู่แล้วไม่จําเป็นจะต้องกลัวว่าใครจะมาสวดกุศลา,าให้เอาสิเอาให้เสพกุศลาที่เดชเป็นไรถ้าเรามีกุศลาแล้วที่เดสต้องตายถ้าเราไม่มีกุศลา,าแล้วอะกุศลานันที่เดสเหยียดย่ำทำลายเผาเราตลอดเวลาเผาทั้งเป็นนี่แหละกิเดสมันเผามาตั้งแต่วันเกิดออกจากนั้นก็เผาไปพบนอ้อยพบใหญ่เผาไปพกพ,พ,พบทุกชาติไม่หยุดไม่ถอยนี่จนเป็นกิเดสเผาเราเราไม่เคยจะเผากิเดสสักทีนี่เราพยายามจะเผากิเลสด้วยกุศลาทามาคือความเฉลียวฉลาด าติปัญญามีเท่าไหร่ทุบมลงไปทุกข์กับทุกข์โลกนี้เกิดมาในทําการแห่งความทุกข์จะเอาความสุขความสบายโดยที่ไม่ประกอบเหตุอันใดเลยอยูเ่เฉยๆให้เป็นความสุขขึ้นมานี้มันได้ยังไงไม่ใช่คติธรรมดาเราเป็นนักโลกต้องเอาไม่ถอยลองพิจารณาการที่ว่าเลยมันจะไปไหนพ้นไปไหนได้ล่ะถ้านี้ความจริงจังกับการพิจารณาจริงๆ ต่อสู้กันด้วยสติปัญญาต่อสู้อดทนตายเฉยก็เกิดประโยชน์ทนเท่าไรสติปัญญาหมุนเตี้ยวเข้าไปเตี้ยวเข้าไปเา้ามันมีที่ออกไม่ต้องออกมันจะพุ่งบุกหน้าเลยอ่าจะตายก็ตายข้างหน้าไม่ถอยหลังมีความกินเวลาจะเกิดเกิดขึ้นเวลาจนกรอบเนี่ยสติปัญญาทุ่มลงไปทื่อลงไปเมื่อมีทางออกมีแต่ทางสู้อย่างเดียวแล้วสติปัญญาเกิดเราได้หลักสักวันหนึ่งเท่านั้นทีนี้ความเข้มแข็งความอาฐาน มันเกิดขึ้นเองความอดความทนทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งชื่อว่าเป็นความดีที่จะสนับสน,นุนสติปัญญาให้เป็นเครื่องแก้ี่เหลนแล้วมาพ,มพร้อมๆกันนี่เป็นหลักสาคัญแล้วสอนหมู่เพื่อนสอนด้วยความจริงใจเราเคยปฏิบัติมาอย่างไรเอานี่ใส่นั่นมาสอนหมู่เพื่อนเพราะเคยได้ผลอย่างนั้นจะสอนแบบออยๆอะอ,อ,อแต่จะเป็นไป่างนี้เราไม่เคยได้ผลได้ประโยชน์เคยปฏิบัติมาเป็นอย่างนั้น ธรรมนาธรรมนาบางทีเราต้องทำอะไรต้องคิดถึงหมู่ถึงเพื่อนแล้วเอามาวิ่งใช้ไข้ปวดนูเอีะเวลาอยู่กับหมู่เพื่อนในขณะที่อยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์ใหญ่เราตอนที่จิตของเรายังไม่ได้หลักได้เกิดอะไรเลยกำลังฟุ้งเฟอเ้อเห่อมบุ่นมาแลวทั้งกินมุ่งไปหาของกินกับท่านแต่กิเลสมันไม่ได้มุ่งหาของกินกับเรามันก็เดินตามแถวกิเลสมันเ,มเป็นเช่นนั้นไปอยู่กับท่าน,นเขา กุ้งชาดพูนวายอยู่อย่างนั้นเป็นพื้นเป็นตายอยู่ภายในตัวเองมันน่าอาจะตายไปแต่ก็จะทํไงมันจุดพิสัยเราก็พยายามทำความภาคความเพียรการคืนบางคืนไม่นอนฟาันตลอดลุ่งเดินอย่างก,กรมอา้าวมันต้องไปทันังหันฝาตจนงเที่ยงหนันแล้วมันก็ไม่เรื่องต้องให้คิดหมู่ดูหมูเ่เกิดหมู่เกิอนั่งทำนั่นทำ,ทำ,ทำ,ทำนี่ปอกๆแตไอยู่ธรรมดา หมู่เพื่อนท่านก็ไม่เห็นถ้าพูดถึงเรื่องความภาคเพียนเราดูอาการภายนอกของท่านก็ไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่นะท่านาทาไมจึงได้มีความอยู่สบายเป็นสุขให้เรานี่ความภาคเพียนก็แทบล้มแทบตายแต่ทาไมาจิตใจเราถึงร้อนเหมือนจุดเหมืองป่นี่เราจะเอาแบบท่านมาใช้จะเป็นยังไงความสอบความแสวงหาความเทียบหาเหตุหาผลหา หลักความจริงมาคิดนะอีกมาทดลองดูวันสองวันอู้ยกิเลสมันยิ่งโหมหน้าเข้ามาไม่ทราบว่าทางด้านไหนต่อด้านไหนโหยไม่ได้นั่นอะไรนะที่น่นะเราลองทดลองดูนี่ยิ่งเป็นการมอปอกี่เลสให้มันหยียบยั้นสำลาเอเตนอย่างนี้ไม่ได้นิสัยเราี่เลสมันไม่ชอบี่เลสมันมันไม่สงบด้วยอวิธีนี้ก็ฟิตทันทีกลับหลังปับทันที อย่างนั้นนหะถึงเป็นเรื่องนั้นเรื่องความเปลี่ยนหรือเฉยไม่เคยไม่อยู่รู้ทาไมเอากัหนึ่งมันยาที่ใส่ของเรามันยาแล้วก็พูดมันยาต้องหนักหนาบผมเรียนนี่หนักมากหากว่าจะทํา่รู้ความทำไปธรรมดาธรรมดาอยู่ไปหลไปนอนไปคุยกันไปก็หมูอนแล้วท่านนั้นมันไม่ได้เรื่องเหมือนเหมือนกับตะลุมบอลหันหน้านี้ไม่ได้ หลับตาพิษเดียวหมัดมาแล้วหมักเีเลศมันเร็วยิ่งกว่าอะไรต้งแต่หมุนกันติวต้วติ้วไม่เอาเนี่ยนิสัยอย่างนั้นล่ะไม่ได้แล้วกับเรานี่ไม่สมควรกันเรามันอยากเอาก็เอาข้มันขั้นอยากกับเรื่งองของเรานี่มันก็ฟาดกันไปตามเรื่องนั่นเนียมื่อเป็นเช่นนั้นซึ่งเราดําเนินมาโดยตลอดมันมีแต่วิธีการอย่งางนี้ทั้งนั้นแล้วจะมาสอนหมู่เพื่อนหรือลูกเดอนดอนเอานะดีนะอย่างนั้นอย่างนี้ผมสอนไม่ได้ จึงทาให้เข้าใจในเรื่องครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เป็นอาจารย์สอนหมู่คณะมีท่านอาจารย์มั่นเป็นต้นเผ็ดร้อนมากทีเดียวเราพยายามสืบสอบตั้งแต่ท่านดําเนินปฏิบาาัติการเบื้องต้นมารื่อยมาหมู่เพื่อนทั้งหลายอาศัยอยู่กับท่านเที่ยสี่สิบห้าสิบเนื่อไม่ใช่น้อยนะในเบื้องต้นที่ท่านยังไม่ได้ไปเชียงใหม่ท่านเผ็ดร้อนมากทีเดียวไล่ฆ้าหนีมีมากมาย ผมได้มากเกลอกกลางๆมาทาอะไรผิดๆประพาดแล้วท่านไล่นี่เลยคำ่าไล่นีเนี่ยคือท่านนำคานในหมายถึองเรอกผิดที่เขาบทวินัยเยียวยาไม่ได้หรือว่าเข้าสงฆ์ไม่ได้ไม่ได้หมายอย่างนั้นท่านนำคานธรรมดานี่เลยคือไม่อยากเห็นอืออืยอาดเหนื่อยล้เออผิดนั่น,นพลาดนี่ด้วยความไม่ตั้งใจๆๆเรือเพ้อเลอเลอเมื่อเมื่อมองมองอะไรอ,งไรอย่างนี้ไล่อย่างนี้เรื่อยๆนี่เราทราบม,มาโดยดับดันๆๆ มันฟังที่ท่านเป็นยังไงเพราะท่านไม่ใช่บุนคคลประเภทนั้นท่านเอาจริงเอาจังทุกอย่างเมื่อเป็นเช่นนั้นกิริยาที่ออกมาก็ออกมาจากนิสัยจึงต้องแสดงอย่างเด็ดเ,เด็ดเๆๆรื่องร้อนอยู่เสมอถึงกระทั่งท่านมา,าภาพมีนิสัยกอย่างนั้นด้วยมาแต่นี่นะเออเออยังไม่เห็นเพราะท่านไม่เห็นคุณค่าของ,ของคเออเออว่าจะเป็นอัดเป็นธรรมให้เจ้าชิเด็กคนได้ ืีเรื่องขนาดภาทางน้เติมขนาดกิเลสนั่นเองตลุกใจผู้มาศษษึกษามีกำลังท่านจังขาเนี่ยกรฟังเลยเอะเข็ด้อนขนาดไหนสอนทราสอนเน้นดูพา่าดูเน้นี่เรื่อแรกเลยนะเพราะนิสัยท่านตึงนั้นเอาจริงเอาจังเด็ดเดียวอาถรรพ์ทำความเพียรนี้วันหนึ่งทำทันก็ไม่สามแห่งก็มี ฉันหานเสร็จแล้วปรปเดินสายนี้จนกระทั่งนู่นเที่ยงหยุดแล้วพักผ่อนนอนแล้วตอนบา่ายลงเดินกรมสายนี้จนค่ำบูชาพระพุทธบูชาพระธรรมอาที่นี่พอตกมืดมาเดินกรมอีกสายหนึ่งมีบูชาพระสงฆ์อเอาทิ้งเอาจางคาดเกินไม่ได้เป็นเอาท่ายอยางนั้นนั่นท,ท่านมีความสัตย์ความจริงทุก็ทุกยอมรับว่าทุก,ทกแต่ไม่ถอย ในการแก้กิเลสเพราะกิเลสทําทให้เกิดทุกข์นี่แลวการแก้กิเลสมันจะไม่มีทุกข์บ้างยังไงมันต้องมีเป็นธรรมดาเขาริงงงาจเขาดูถูกอยาา่าย้ำศาสนาก็ดูถูกอย่าย้ำเราผู้าาววปฏิบัติไม่โกงตามหลักทาหลักวินัยนทำที่หน้าดูถูกหน้าตาหนิเขาจึงตาหนิเราจะไปตํตหนิเขาหรือว่าเขาทีเดียวมันไม่ถูกเราต้องล็ตงตัวเราถ้าเราดีอยู่แล้วเขาจะตำหนิมาสักกี่ร้อยกี่หมื่นกี่แสนตาก็ทำเาถาเอะ มันเป็นลมปากของนั้นน่ะมันไม่ได้มากระเทือนเราเพราะเราดีอยู่แล้วมันจะถูกได้ไหมสำคัญที่เราเนี่ยเป็นผู้ี่รู้เรื่องอะไรยิ่งกว่าใครในตัวของเราเองพยายามจะไขตรงนี้การพิจารณาก็ให้ย้ำแล้วย้ำเล่าดูให้เห็นชัดเจนในขณะที่จะพิจารณาทางด้านปัญญาเที่ยวกรรมฐานข้างบนข้างล่างอยู่ในสกากายขึ้นเบื้องบนลงเบื้องล่างด้านขวางถานกลาง ราบไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างไมนเข้าใจไม่ให้มันหนีจากนี้ไกรไปเที่ยวโดยพอยแล้วเที่ยวรงรอบโลกธาตุเมืนเกิดไปอยู่อะไรที่นี่เจ็ที่ยวรอบธาตุรอบขันอันนี้ซึ่งเป็นกองวัตตะใหญ่โตขนาดไหนมันเคยสั่งสมมาเป็นเวลานานจะเที่ยวรอบวัตจักรซึ่งมีอยู่ในขนานันนี้ด้วยสติด้วยปัญญาศรัทธาความเปลี่ยนของเราบังคับงลงไปว่ามันไปไหน มันจะพ้นไปได้ยังไงเราเคยเห็นผลแล้วในการบังคับจิตอย่างโลภผลเอาเป็นก็เป็นตายก็ตายมันจะไปไหนวะจิตนี่พอตั้งท่าเอาชิดอันไหนเอาไปสิบางทีตามนะอาอาจะคิดอะไรอาชีพออกมาพอขึ้นมาปั๊บจับปุ๊บเลยตามกันค้นกันทีนาากันชี้แจงเหตุผลท้่มันทราบทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งจิตยอมจำนนจะไปไหนอีกหรือถอยเข้ามาถอยเข้ามาถอยเข้ามา,เข,า,มาเข้ามาถึงร่างกายกำหนดพิจารณาร่างกาย ทีหนึงหูนติ้วลงเลยนั่นมันพ้นความทรมานไม่ได้เพราะจิตมันผ่าผลเรื่องการพึ่ปฏิบัติเรื่องความภาคเพียงต้องผ่าผลด้วยการสติปัญญาต้องผ่าผลไม่เช่นนั้นไม่ทันกับกิเลสตัวผ่าผลกิเลสหนักมือแล hm ้วต้องหนักมือยิ่งกว่ากิเลสกิเลสถึงจะเหมาะภาเพียงก็เหมือกันเขาเพียงย่ำย่ำอะไปเท่านั้นต้องหนักกว่ากิเลสกิเลสก็เหมาะนี่ก็ได้เห็นเหตุเห็นผลประการนึ่งนแล้วอ๋อ จิตนี่พ้นจากการฝึกการทรมานไม่ได้มันจะพยศขนาดไหนก็เถอะถ้าลงได้ตั้งท่าพยายามที่จะทรมานกันแล้วพ้นไปไม่ได้เชื่อชัดถนัดใจเพราะได้ทําแล้วและได้เห็นผลอย่างนี้ประจักษ์แล้วเป็นขัตขีพยา,ยานอะไหาอุบายก็จะง่าเวลาจะพิจารณาทางด้านปัญญาก็หาอุบายพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงเัวเอง ึงเนี่กพอปัญญอยากีนี่แต่ครูว่าอาจารย์หยิบยื่นให้หยิบยื่นให้แล้วหลุดไม้หลุดมือไปก็ไม่ได้เรื่องเดียวจะของคิดเองก็ไม่ได้เวลาท่านสอนก็อยึดเอาไปไม่ได้มันก็ได้ประโยชน์อะไระถึงกาวที่จะทําให้มันสมาธิกเอา,ามันอยู่ในนี้มันไม่เป็นสมาธิในจิตโดยเฉพาะแต่มันเป็นสมาธิอยู่ภายในร่างกายไม่ให้มันหนีเนี่ยบังคับอยู่ในส่วนร่างกายนี่มันเป็นสมาธิอยู่ในขั้นนี้ขั้นร่างกายขั้นธาตุขั้นขันอันนี้ออกนั้นเข้าไปใน เป็นสมาธิอยู่ภายในจิตสงบแน่วนนะมีหลายพักหลายตอนโดยอุบายปัญญาของเราเนีนที่พิจารณาทุกวันนี่อายุขนาดนี้มันยิ่งเป็นเอกในพิจารณาให้ควรเทียบเที่ยงผลถึง่องโลกเรื่องธรรมเรื่องผูกคนสัทั้งหลายมันไม่อยู่แล้วจิตถึงเวลาจะพิจารณานั้นมันแยกแยก,แยกสมถึงเรื่องสาระสําคัญในโลกนี้ที่โลกทั้งหลายอยู่กันดูกันยังไง ทำไมเป็นเทิดจึงเพลินกันนะหน้าหนาไม่ลืมเฮ้รู้เนื้อรู้ตัวลืมเนื้อลืมตัวอยู่ทั้งแก่ทั้งหนุ่มทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งเพศหญิงเพศชายแม่จะสุเเพศก็บวชก็ตัวติดไปคนละทิศละนทางมันเป็นข้าหนึ่งไปโลกนี้มัน้งได้ปิดก้อนนักหนามาพิจารณาแยกนู้นแยกนี้ไปถึงวัตถุต่างๆไปหมดตัทั้งถึงเงินถึงทองเข้าของสมหมัดเป็น แค่เรืองเพชรนินกินดามาพิจนาทั้งหมดมันก็มีตั้งแต่เรื่องแรกธา,ต,าตุนี่ส้างทุกขังตาเป็นนตัตถูกอันหนึ่งๆเท่านั้นมันไม่มีคุณค่าเหนือกันอะไรนักหนาตามหลักธรรมชาติเลยมันก็เป็นอย่างนั้นแล้วท่านมืนออาจจะต้องติดกันนักหนาืีนี็อยากเจริญเจริญอย่างทุม่มเท้าที่เขามาะกาศเขามาขอพรสองคนที่มาจากนครปฐมอ่ะ ขอพรอั่นการค้าขายมีความเจริญโอ้เจริญจิตใจที่อยากให้ถึงเจริญทางการค้าการขายหัวใจมันอยากให้เจริญมากเลยเนี่ปัญหาก็ไปแล้วหัวใจเจริญเท่านั้นถ้าลงหัวใจเจริญเนี่ยอะไรจะเจริญอะไรจะเสื่อมมันไม่วิตกวิจารมันสบายอยู่ตลอดเวลาถ้าหัวใจเจริญถ้าหัวใจมันไม่มีความเจริญมีแต่ความเสื่อมมีแต่เป็นปืนเป็นไปอะไรจะเจริญก็เธอมันไม่พ้นจากไฟเผาตัวยู่ตลอเวลานั่นรัละรักี่อย่างนี้ พิจารณาเต็มความสามารถนั่นแหละถึงเวลามันจะพิจารณามันเอาจริงเอาจังนั่งคนเดียวเงียบอันนี้จิตมันเหมือนกับน้ำซักน้ำซึมมันไหลมันละเอียดละออมมันแยกมันแยกมันไปทั่วโลกอ่ะท่านเพระว่าสมองจะเอาประโยชน์อะไรก็ไม่ใช่นะมันถึ้กันกับแต่ก่อนแต่ก่อนพิจารณาอะไรนี่เดียวเพื่อจะถอดจะถอดจะแก้จะขายจะตัดจัดฟันมันขาดสะบั้นมาตกงเพราะสิ่งนั้นมันเป็นข่้นสุดทางนั้นกับจิตที่เป็น สิ่งที่มีอยู่ภายในบิดนี้เป็นก้าสึกเมื่อก้าสึกข้างในข้างนอกมันเข้าประสานกันแล้วมันก็เหมือนกับไฟกับเชื้อนั่นเองเมื่อเข้าประสานกันแล้วป้านันก็เป็นปุ่นเป็นไฟขึ้นมาเราก็ต้องพิจารณาอย่างนั้นไม่มีเวลาที่จะพิจารณาแยกตามหลักความจริงธรรมดาธรรมดานี้มูมมงไม่มีโอกาสแล้วมันกับเป็นเท่านั้นเองอยู่คนเดียวไปคนเดียวเดิน็นธรรมดานี่ก็เหมือนกันเพราะจริจึงไม่เกี่ยวข้องกับหมู่กล้วนมีใครเดินตามหลังทุกจิ๊ิมันพิจารณาไม่สะดวกมันเป็นทางประเด็นนิสัยของเรานี่เอง ไม่ได้คุ้นกับอะไรไม่คุ้นกับใครทั้งนั้นแม้แต่ธาตุขันธ์นั้นีอยู่ด้วยกันก็ไม่เห็นคุ้นกันไม่ว่าอะไรกับไปไปคุ้นกับผู้ใดหากเวลาจะพิจารณาทำในแง่ใดนี่มันก็สะดวกเดินไปกําหนดไปพิจารณาไปเรื่อยมันรื่นเริงบันเทิงไปในจิตพอได้ความได้ความแล้วมันก็ปวดปล่อยปล่อยปล่อยไปเรื่อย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 เริ่มพิจารณาเรื่องโลกเป็น โลกใครก็อยากแต่จะเจริญเจริญการค้าการขายเจริญเงินเงินทองอืการทํามาหาเ้ยงชีบมีความเจริญเจริญได้ยศถาบรรดาศักดิ์เจริญด้วยความมีหน้ามีตาเอย่างนี้จะอยากเจริญแต่กันหัวใจไม่เคยคานึงที่ว่าอยากให้มันเจริญขึ้นเป็นจุดใหญ่จุดสาคัญแท้ๆแห่งความเจริญแห่งความเหมาะสมแห่งความสมหวังไม่สนใจอยากจะให้เจริญนี้จะอยากให้นั้นเจริญอย่างนี้เจริญมันเป็นความสุขขนาด ความเป็นกังุอะไรบ้างมันมีแต่ฟืนแต่ไฟมาเผาตัวนั่นแหละคือหา,า,าเก่าในที่ไม่ขังนี่ยกมาเป็นสติให้เคลื่อนที่ชนะโลกทั้งหลายต้องการความจเจริญด้วยวัตถุนั่นนั่ถูกมีนาก็าจะมีสักกี่ร้อยกี่พันแปลงตึกรามบ้านต้องมีสักกี่ร้อยกี่พันชั้นมีสักกี่แห่งมีตลาดราดลยเต็มไปหมดโรงแรมโรงแถวนะมีตั้งแตดของเจ้าของทั้งหมด ไปที่ไหนมีแต่ของทั้งหมดทั้งแผ่นเดนนี่นเราเจริญเจริญม,มันบ้าวัตถุวัตถทางกิตม,มันเป็นบ้านันแล้วหาความถูกได้ยังไงมันไม่ได้หลงอารมณ์ไปเฉยหลงลมไปนะอารมณ์แต่ใจมันไม่จเจริญเนาะแยานมีเท่าไรมันก็เท่านั้นแหละไม่เห็นเกิดประโยชน์อะไรเลยเพราะฉะนั้นใจจะมีของสําคัญพยายามปรับปรุงจ,จิตใจโลกทาว่ามีทำภายใน,านจิตใจแล้ว วัตถุจเจริญนภนายในจิตใจก็จเจริญวัตถุเหล่านั้นสมบัติเหล่านั้นก็เป็นประโยชน์แก่ผู้มีธรรมอันจเจริญภายในจิตใจหรือผู้มีธรรมในใจสมกับมีสมบัติแท้ถ้ามาีธรรมแล้วเขา่ังว่าม,มีเราไม่ได้มุ่งอะไรกับเรื่องโลกเรื่องทุสารนั้นมีแต่จะทำจิตใจให้จเจริญอย่างเดียวเท่านั้นทําไมมันจึงเป็นไปไม่ได้การปฏิบัติศาสนานเพื่อความจเจริญของใจเ้็นวัน ภาคปฏิบัติเจสารลมานักขาทันตาตัจโจเป็นต้นมีนตั้งแต่อุบายวิธีการนิ้งงานที่จะทาปิตใจให้มีความจเจริญขึ้นทําไมปิตใจไม่จเจริญมันเป็นเพราะอะไรถ้าไม่ใช่เพราะความขี้เกียจขี้ค้านอ่อนแอความตะเข้ามั่ง่ายเข้ามา,หาเามาหยียบย่ำทำลายอยู่ตลอดเวลาจนกลายเป็นนิสัยเข้ามาบวชแล้วก็ไม่ปล่อยไม่ละนิสัยอันเป็นยี่ยเหล่สัญหาสวานั้นแล้วเอาเข้ามาเหยียบย่ำทำลายหวัวใจของพระอยู่มันในเรื่องอะไรทําไมไม่อานิสัยไม่เจ้ามาใช้นิสัยของสาวกมาใช้ ท่านเปลี่ยนแปลงหมดมาจากคารวะเจ้าเรือนจะเป็นเศรษฐีกระดุมผีพระราชามหาษัตว์พอก้าวเข้ามาสู่วงศาสนาเนี่ยบรรชางหบทในในศาสนาแล้วดําเนินตามหน้าที่ันนั้นเลยด้วยความมุ่งมั่นอดทนต่อกิจการั้งตนคือความพ้นคือความหลุดพ้นท่านจึงหลุดไปพ้นไปพ้นไปพ้นไปเรื่อยๆนั่นผลปรากฏขึ้นมาจิตไม่จะเดินมันจะพ้นได้หรือพ้นจากที่เดสได้หรือ ยึดต้องเจริญเจริญเป็นลนำดับจนกระทั่งถึงเจริญเต็มที่แล้วปล่อยวางได้โดยสิ้นเชิงเพราะใจเป็นของน้ำพันเลิศด้วยใจตว์ทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายเลิศด้วยใจทุกอย่ทุกอย่างมีใจเป็นน้ำพันดูที่จุดนี้อย่าละอย่าถอนอย่าปล่อยอย่าวางอย่าเบียบด้าทำทําลายจุดนี้ไปอย่ามองข้ามไปให้ดูให้ดีตรงนี้เป็นจุดที่เจริญท,ท,ที่เหมาะสมที่สุดถูกต้องที่สุดตามหลักธรรมหรือตามหลัก แห่งความถูกต้องทั้งหลายที่บรรดานักปาทั้งหลายที่ท่านได้รู้แล้วเห็นแล้วท่านสอนลงในจุดนี้พากนานจับจุดนี้ให้ดีอย่าเห็นจริงใดวิเศษวิโสย,ยิ่งกว่าใจซึ่งจะทําให้วิเศษขึ้นมาได้อาเอาแค่นี้าจานปัญญาอธิบายเป็นค